มาพี่กอฟ
เออวันนี้หวาน
วันนี้มาในลุคอะไรคะวันนี้
สาวแบ๊วเนี่ยสาวแบ๊วดูเห็นไหมสาวแบ๊ว เขาเรียกบาร์บี้ fever เออ
สู้บาร์บี้ได้ไหม บาร์บี้บาใจได้อยู่ไหม
อันนี้เป็นบาร์บี้เมืองไทยละกันตุ๊กตาเสียงกระบาล
เลย บาร์บี้เมืองไทยเขามีแล้ว
ตุ๊กตา
กล้าดียังไงไปเทียบกับคุณสุมณีคุณทักเกษม
อ้าวไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันคือฉายาของคุณท่านเขา
อ๋อโอเค
เราจะมามีบาร์บี้สองไม่ได้
แต่เราคือตุ๊กตาเสียงกระบาล
โอ้โหแรงมาก
<laughs> ไม่ใช่เหรอแม่
แรงมากแต่งหน้าแกงมากตาเบาคิ้วเบาจมูกเบามาก
จมูกเบาเหรอจมูกเบาแก้มเบา
ปากเบา
วันนี้ผมเผ้าเข้ากับชุดมาก
ไม่ match อะไรเลยผมไม่ match หน้าหน้าไม่ match ชุดชุดไม่ match กับอะไร
เพราะเราคือแมตช์นี้แมตช์สุดท้าย
<laughs> สวยนะคะวันนี้รังสรรค์โดยพี่ไมค์ก๊อฟ
เออ จริงวันนี้หวาน
รายการฟาดหัวข่าวน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการใหม่เนาะ
เป็นรายการอะไรดีคะ
ก็คือรายการก็คือฟาดหัวข่าวแต่ว่าแต่งหน้าก็คือแบบไม่ได้ไปฟาดอะไรเลย
ใช่ ใช่ไม่ไปฟาดอะไรเลยรายการคือฟาดหัวข่าวแต่เราจะไปฟาดเขา
<laughs> แต่งหน้าแบบพร้อมประนีประนอมมาก เราเป็นผู้หญิงหวานๆนะคะคุณขา หวานๆน้ำตาล10 โล อีชายอาจารย์สวยไหม
สุดยอดครับ
เนี่ย
ว่าอย่าหาโกหกหา
มึงก็อย่างนี้ตลอดแหละสุดยอดสิเงินเดือนจะออกแล้วนี่สิ้นเดือนมามึงก็ปากหวานไง
อุ๊ยสิ้นเดือนแล้วว่า วันนี้สิ้นเดือนแล้วเหรอตายแล้ว
<laughs> แหม ถ้าถามมันช่วงต้นเดือนนะมันจะไม่พูดอย่างนี้
ไม่ พูดว่าอะไรครับไปพูดว่าอะไร
แหมอีชัยมึงก็จะบอกก็ไม่นะก็ไม่เท่าไหร่นะ
<laughs> ผม